สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Termglue CRYPTO กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กราฟตัวต่างๆที่น่าสนใจกันสักหน่อยนึงละกัน ก็ตอนนี้ช่วงนี้ Bitcoin ก็มีการขึ้นมาเนี่ยที่เรียกได้ว่าขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ขึ้นมาแตะโซนประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ เกือบๆถึง สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นการขึ้นมาที่แรงพอสมควร ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มมีมุมมองว่าบางทีอาจจะเป็นช่วงของ bull run อาจจะกำลังมาแล้วก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนคุณวิลลี่วูเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยแหละครับ ก็จะมี indicator ของเขาเป็นเส้นสี ส้มและสีม่วง ทุกครั้งที่ราคาของทางตัว Bitcoin เนี่ย ยกเหนือสองเส้นนี้ได้นะครับ ก็จะเกิดการขึ้นขึ้นมาที่แบบขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ขึ้นมาเยอะพอสมควร พอผ่านมาได้ยกเหนือทั้งสองเส้นนะครับ ก็จะขึ้นมา ปัจจุบันเนี่ยก็สามารถยกเหนือทั้งสองเส้นได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยอาจจะขึ้นแล้วก็เป็นได้เหมือนกันเนี่ยเขาก็บอกมาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นไอเดียนึงละกันที่เราสามารถมองได้แล้วก็รู้สึกใจชื้นสักหน่อยนึง ตอนนี้กราฟของทางเจ้าตัว Bitcoin นะครับ ถ้าเราสังเกตตอนนี้เนี่ยเกิดการ ไม่ผ่านโซน สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ หรือประมาณโซนอ่า เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือว่าโซนประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ มีการขึ้นไปชนและไม่ผ่านนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเกิดการโดนทุบลงมาลากลงมานะครับ มาชนบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงตรงนี้ ก็ตรงนี้มีโอกาสนะครับ ที่ทางตัว Bitcoin เนี่ยจะเป็นไปได้สองกรณีที่ผมมอง คือกรณีแรกสามารถยกเหนือตรงนี้ขึ้นไปได้ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ ไป sideway บนนี้ก่อน หรือว่าจะขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำได้เนี่ย ตรงนี้มีโอกาสที่ทางตัว Bitcoin จะไปเป้าหมายต่อไปครับ โซนประมาณบริเวณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทตรงนี้ครับ ก็เลขอาจจะไม่เป๊ะมากเนาะ แต่ก็จะประมาณนี้ละกันที่ทางตัว Bitcoin ถ้าสามารถทะลุ High สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ตรงนี้มาได้เนี่ย ที่จะสามารถขึ้นมาโซนนี้ได้ ถือว่ามีลุ้นนะครับ ก็จะเป็นโซนแนวต้านโซนประมาณนี้เลย ปุ๊บ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่มันไม่สามารถชนะโซน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ลงมาได้แล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะที่อาจจะหลุดตรงเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ลงมาถึงโซนประมาณอ่า สองหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ แบบเป็นแนวรับใกล้ๆก่อนนะครับ ก็จะเป็นโซนเส้น อี เอ็ม เอ สีเขียวเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับ ราคาประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับใกล้ๆในกรณีที่มันไม่สามารถยกเหนือได้และมีการทะลุลงมาต่อนั่นเองครับ ก็จะเป็นแนวรับที่ถือว่ามีความสำคัญในระดับหนึ่งเลยละกัน ก็เนี่ยมีโซนที่มีการซ้ำของราคาบริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เป็นเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ตามที่ได้บอกไปนั่นเอง ตรงนี้ก็รอเฝ้าดูกันสักหน่อยหนึ่งละกันครับ ถ้าเราถอยออกมาดูในภาพรวมกว้างๆสักนิดนึงเนี่ย ตอนนี้ก็ถ้าคุณมองว่ามันเป็นบูรันเนี่ย ยังมองว่าถึงจะมีการย่อลงมา เรายังสามารถมองไปต่อได้นะครับ มันจะแย่จริงๆ มันจะหลุดกลับไปเป็นตลาดหมีแบบโดยสมบูรณ์เนี่ย ก็ต่อเมื่อมันมีการหลุดตรงโซน หนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ หรือว่าโซนประมาณ ห้าแสนหกหมื่น บาทตรงนี้ไปครับ ก็จะเป็นการทำ low ใหม่อีกรอบนึงแล้ว ตรงนี้ก็ เป็นตัว confirm แล้วกัน ถ้ามันเกิดหลุดตรงนี้ลงไปอีกสักครั้งเนี่ย ว่าตลาดหมียังไม่จบนั่นเองครับ ประมาณนี้นะสำหรับทางตัว BTC ภาพรวมตอนนี้ยังถือว่าโอเคยังพอได้ลุ้นอยู่แล้วกันครับ แต่ก็ต้องระวังย่อสักหน่อยหนึ่งนะสำหรับช่วงนี้ประมาณนี้ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางเจ้าตัวของ Luna Classic นั่นเองก็ทางเจ้าตัวนี้เนี่ยได้มีการหลุด low เดิมมาแล้วนะเนี่ยตรงประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งสอง ดอลลาร์เนี่ยตรงนี้ได้มีการหลุด low เดิมมาแล้วนะครับ เป็นการทิ้งไส้ใน Time Frame Day ไว้ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอาการเริ่มจะมันก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะสำหรับของตัว Luna Classic เนี่ยตอนนี้มาติดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ด้วยนะใน Time Frame Day ไม่สามารถชนะขึ้นไปได้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เหมือนจะพยายามจะขึ้นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าไม่สามารถทำได้และเกิดการหลุดตรงบริเวณติ่งตรงนี้ลงมาอีกรอบนึงเนี่ย ประมาณโซนเท่าไหร่ โซน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าแปดเจ็ด ดอลลาร์ มีโอกาสนะที่ทางเจ้าตัวของ Luna Classic เนี่ยอาจจะมีการพักตัวลงมาก่อนนะครับ ซึ่งแนวรับเนี่ยคือทั้งกรอบนี้เนี่ยมองว่าเป็นแนวรับหมดเลยครับเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่านี่ด้านซ้ายก็จะเป็นโซนที่มีการย่ำของราคาบ่อย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับเหมือนกันแหละครับของทางเจ้าตัว Luna Classic ของเรา ตรงนี้รับได้หมดแต่ก็อาจจะมีการล่วงมีการทะลุลงมาบ้าง แต่ว่าโซนที่มองว่าไม่ควรจะหลุดก็คือ ถ้าไม่หลุดจะดีมากเลยครับ ก็คือโซน ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว แปดห้าแปดเก้า ถึงโซน ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เจ็ดสี่หกสี่ ตรงนี้นั่นเองครับ ถ้าไม่หลุดได้จะดีมากๆเลยสำหรับทางเจ้าตัวของ Luna Classic สำหรับถ้าเราถอยออกมาดูในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ย ตรงนี้ถ้าใครจะยังมองเป็นลักษณะของการขึ้นหนึ่งลงสองแบบ simple simple เลยนะเนี่ย ก็มองดู ขึ้นหนึ่งลงสองนะครับ เตรียมไปสาม สี่ ห้า อะไรต่อไปเนี่ย มองว่ายังสามารถมองได้อยู่นะครับ เนื่องจากยังมีแนวรับอีกค่อนข้างจะเยอะและยังไม่ได้เสียทรงอะไรขนาดนั้นในภาพรวมใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นในกรณีนี้จริงๆเนี่ย เรายังไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนานเท่าไหร่คงจะต้องรอข่าวอะไรอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Luna Classic พูดตรงๆเลยว่ามันค่อนข้างจะนิ่งๆเงียบๆมากๆเลยครับ ข่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่แน่ชัดแบบ Binance มีแผน repeg มีแผนจะช่วยแบบเต็มที่เนี่ยไม่รู้จริงเท็จมากน้อยขนาดไหนคงจะต้องรอดูไปสักระยะหนึ่งเลยกัน ถ้ามันมีข่าวว่า Binance ช่วยหรือมีข่าวดีอะไรอื่นๆออกมาเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ราคาของทางเจ้าตัว Luna Classic เนี่ยจะพุ่งกลับขึ้นไปได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเล่นสั้นเนี่ยตอนนี้ก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงละกัน อย่าลืมตั้ง stop loss ตั้งแผนสำหรับใครที่ซื้อทิ้งเอาไว้ลุ้นยาวๆหนึ่งบาทเนี่ยก็ซื้อเฉพาะเงินที่คุณส่วนที่คุณพร้อมจะลงทุนพร้อมที่จะเสียมันไปประมาณนี้ละกันครับสำหรับทางเจ้าตัวของ Luna Classic ในด้านของโซนราคาไทยเนี่ยอุ้ยแป๊บนึงนะ ในด้านของราคาไทยนะครับ โซนแนวรับสำคัญที่มองว่าไม่ควรจะหลุดเนี่ยก็จะเป็นโซนนี้เลย โซน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม บาทตรงนี้ครับที่ได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นโซนแนวรับสำคัญที่มองว่าลงมายังไงก็ได้ แต่ถ้าไม่หลุดตรง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม บาทได้จะดีมากๆเลย ประมาณนี้ละกันสำหรับทางตัว Luna Classic ถัดมานะครับก็จะเป็นทางเจ้าตัวของ SIX Network นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็ได้มีการหลุด low ตรง หนึ่งจุดเจ็ด บาทลงมาแล้ว ก็เป็นกรอบก่อนหน้านี้ที่มันมีการ sideway กันนั่นเองครับเนี่ยจะเป็นโซนประมาณนี้ ก็มีการขึ้นไป test เส้น อี เอ็ม เอ สีแดง เส้น อี เอ็ม เอ สีส้มตรงนี้อยู่หลายครั้งมากๆครับ แต่ไม่สามารถชนะได้ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็เหมือน volume มันอ่อนลง แล้วก็โดนตบลงมานั่นเอง ตรงนี้ต้องจับตาดูนะครับว่าทางเจ้าตัวของ SIX Network จะสามารถยกเหนือ หนึ่งจุดสาม บาทตรงนี้ได้หรือเปล่า อย่างน้อยก็ขอให้มันเป็นการ sideway หรือไม่ก็จะพุ่งขึ้นไปเลยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ให้ยกเหนือโซน หนึ่งจุดสาม บาทให้ได้ก่อน ถ้าทำไม่ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงลงมาในกรอบสีม่วงตรงนี้ครับ จะเป็นโซน หนึ่งจุดหนึ่ง บาทถึง หนึ่ง บาทนั่นเอง ก็จะเป็นโซนแนวรับสำคัญแนวเก่านะเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ครับผมเนี่ยที่เคยวงเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้นั่นเองก็ อย่าให้หลุดเลยกัน ถ้าเกิดลงมาในกรอบสีม่วงเนี่ยไม่หลุด หนึ่ง บาทได้จะดีมากๆ ประมาณนี้นะสำหรับทางตัวซิกก็ต้องจับตาดูกันสักหน่อยหนึ่งสำหรับช่วงระยะเวลานี้ ตัวถัดมาครับทางเจ้าตัวของ OP Optimism ตัวนี้เนี่ยถ้ามองกันแบบง่ายๆ ตรงนี้อาจจะสามารถมองเป็นลักษณะของ คล้ายๆกับ Triangle ได้ในระดับหนึ่งนะ นี่ประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเนี่ย แล้วก็ลงมาประมาณนี้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นในลักษณะนี้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะเกิดการพุ่งขึ้นไปชนกับด้านราคากรอบด้านบนก็จะเป็นโซนประมาณอ่า สามจุดสอง ดอลลาร์นะ ประมาณกี่บาท สามจุดสอง ดอลลาร์ คูณแป๊บนึง สามจุดสอง ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งร้อย บาท มีโอกาสที่จะสามารถขึ้นมาชนได้ หรือไม่แน่ก็อาจจะมีการร่วงลงมาได้เหมือนกัน ร่วงลงมาถึงโซนบริเวณนี้ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยใน Time Frame Day ก็จะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ตรงนี้ด้วยเห็นไหม จะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สีแดง เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ด้วยนะครับ ที่มีการขึ้นหักมารับ ก็จะเป็นโซนบริเวณประมาณ หกสิบ บาทนั่นเอง ตรงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับทางตัว OP ก็เมื่อก่อนเนี่ยผมมองไว้ว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นมาถึง สามจุดหก สามจุดห้า ดอลลาร์ได้นะสำหรับทางเจ้าตัวของ OP ตัวนี้นะครับ แต่ว่าก็คือยังขึ้นไปไม่ถึงนะ ณ ปัจจุบันตรงนี้ เดี๋ยวลบเส้นแป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ เนี่ยตอนแรกมองไว้ลักษณะประมาณนี้ หนึ่ง สอง นะครับ เนี่ยจะมีการขึ้น สาม ถึงนี่ สี่ นี่ แล้วก็ไป ห้า นั่นเอง ซึ่งถ้าเรามองแบบนี้เนี่ย บางทีอาจจะยังเป็นไปได้อยู่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย มองว่าตัวนี้เป็น หนึ่ง ย่อย สอง ย่อย สาม สี่ แล้วก็เตรียมขึ้น ห้า ไปจบ สาม อะไรประมาณนี้เนี่ย ยังมองว่าก็แอบมีความเป็นไปได้เหมือนกัน แต่ก็ระมัดระวังกันสักนิดนึงแล้วกันในการเทรดนะครับ เพราะมันไม่แน่นอน ถ้ามองในลักษณะนี้จริงๆเนี่ย ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ก็อาจจะเป็นในลักษณะของ หนึ่งเป็นนี้เป็นหนึ่งนะครับปุ๊บอาจจะเป็น A B C เออ ก็ถือว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะนี้จริงเนี่ย ทางตัว OP ก็มีโอกาสที่จะสามารถขึ้นมาแตะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท หรือว่า สามจุดหก ดอลลาร์ได้ เหมือนกันสำหรับทางเจ้าตัวนี้ แต่เงื่อนไขนี้นะครับ ก็คือทางเจ้าตัวของ OP Optimism ตัวนี้จะต้องไม่หลุดตรงโลนี้ไป หกสิบ บาท หรือว่าโซนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า ดอลลาร์ หรือว่า หกสิบ บาท ตรงนี้ทางตัว OP ต้องง่ามห้ามหลุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ในการสำหรับทางเจ้าตัวนี้มองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทได้ หรือว่า สามจุดหก ดอลลาร์ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่หลุด หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดห้า ดอลลาร์ หรือว่า หกสิบ บาทไปนั่นเอง ประมาณนี้ในการสำหรับทางเจ้าตัวนี้ ตัวถัดมาครับทาง ENS ทางตัวนี้มาดูกันแบบง่ายๆเนาะ เพราะว่ามันมีลักษณะที่ ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วกันเนี่ย มีเส้น trend line ล่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ มีไต่ประมาณนี้ แล้วก็มีเส้น trend line บน นี่ใน time frame day เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ประมาณนี้เลย ตีลากขึ้นไป หรือว่าจะลากขึ้นไปตรงนี้เลยก็ได้ นี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็น triangle ก็รอดูแล้วกันว่าจะหลุดไปในทิศทางไหน ถ้า พุ่งขึ้นไปเนี่ยก็ขึ้นไปได้ มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้เหมือนกันครับ โซนแนวต้านเนี่ยใกล้ๆ ถ้าวางใกล้ๆก็ ยี่สิบ ดอลลาร์ แต่ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย take profit สักหน่อยหนึ่งแล้วรอ run ขึ้นไปใหม่ ก็จะเป็นโซนถัดไป ยี่สิบสาม ดอลลาร์ อะไรเนี่ยก็ว่ากันไปแล้วกัน มาบอกให้เฉยๆนะว่าทางตัว ENS เนี่ยก็มีลักษณะ คล้ายๆกับ Triangle ให้เราได้มีการจับจังหวะเล่นกันนั่นเอง ถ้าร่วงลงมาล่ะ จุด stop loss อยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตรงเนี่ย สิบ ดอลลาร์ ก็ว่ากันไปเนี่ย สิบ ดอลลาร์ หรือว่าแบบเอาแบบปลายสุดเลย เจ็ด ดอลลาร์ อันนี้ก็แล้วแต่ความเสี่ยงการบริหารที่คุณรับไหวแล้วกันครับ ประมาณนี้นะสำหรับทางตัว ENS ตัวถัดมาทางของชิบะอินุ ทางตัวชิบะอินุเนี่ยตอนนี้ก็เมื่อก่อนเนี่ย คือมีลักษณะประมาณนี้เหมือนกันนะเนี่ย มีเส้น trend line ที่มีการ ลากตัดลงไปนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีการลงมา test ลงมา test อยู่ว่าจะลงกลับไปหรือเปล่า แต่ก็ยังสามารถยืนเหนือได้อยู่ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วกันครับ ดูไปใน time frame ย่อยๆสักหน่อยเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าทางตัวของชิบะอินุเนี่ยอาจจะมีการ form pattern คล้ายๆนี้ก็ได้ครับเนี่ย ประมาณนี้นี่ก็อาจจะมีการเลือกทางในอีกไม่นานนี้นะสำหรับทางตัวของชิบะอินุถ้าใครเล่นสั้นเนี่ยก็ลองเล่นดูได้ ถ้าลงมาเนี่ยก็อาจจะลงมาถึงโซนประมาณนี้ ไม่มีราคาไทยให้นะครับ ทศนิยมมันค่อนข้างจะดูยากมากๆเลย ก็ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เก้าสี่หก ดอลลาร์ ถ้าเกิดการร่วงลงมานะครับ ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยดูแป๊บหนึ่ง ก็อาจจะมาสักโซนนี้มีโอกาสที่จะขึ้นมาได้เหมือนกันเนี่ย โซนประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์ สี่ตัวหนึ่งสองดอลลาร์ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูสัญญาณอีกทีว่าขึ้นแรงเบามากน้อยขนาดไหนนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ถือว่าทรงๆ sideway เหมือนกับตรงนี้เลยเหมือนกับราคาของมันที่ sideway อยู่นั่นเองครับ ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเราถอยออกมาดูใน ภาพรวมใหญ่ๆสักนิดนึงเนี่ยก็หวังนะได้แต่หวังนะครับว่าให้ทางตัวชิบะเนี่ยมีลักษณะอาการคล้ายๆกับก่อนหน้านี้เนี่ยตรงนี้ ที่มันเป็นการ sideway ครับ คือ sideway อยู่แล้วก็อยู่ดีก็พุ่งขึ้นไปเลย ตรงนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ลองตีกรอบดู สักโซนประมาณนี้ หวังว่าจะเป็นการ sideway แล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นตลาดบูมแล้วก็ให้มีการกลับขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับทางตัวชิบะอินุก็มาอัปเดตให้สักนิดประมาณนี้ละกันครับ ก็มองว่าในภาพรวม สี่ ชั่วโมงในตอนนี้เนี่ยเหมือนอีกไม่นานน่าจะเกิดการเลือกทางเกิดขึ้นครับ ประมาณนี้นะสำหรับทางตัวชิบะอินุ ตัวถัดมาทางตัวของ Dogecoin ครับ ทางตัว Dogecoin เนี่ยบางทีก็อาจจะมีอ่าเนี่ยลักษณะ trend line กรอบประมาณนี้อยู่ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับสำหรับทางตัวของ Dogecoin ตัวนี้ ก็ถ้าทางตัว Dogecoin ไม่สามารถขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมา retest ตรงโซนบริเวณนี้นะครับ ก็จะประมาณ สองจุดหนึ่ง บาททำนองนั้น ถ้าเกิดหลุดเส้น trend line นี้ลงมาเนี่ยแนวรับสำคัญของทางตัว Doge เนี่ยก็จะมีโซน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า ดอลลาร์ หรือว่าโซน สอง บาท แล้วก็อีกโซนนึงเนี่ยก็จะเป็นโซน หนึ่งจุดเจ็ด บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นโซนนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่เก้าสามหนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนสอดคล้องกับแนวรับเก่าแนวต้านเก่าของทางตัว Dogecoin ด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติว่ามันสามารถขึ้นไปชน กรอบ trend line ด้านบนตรงนี้ได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดเก้าเก้า หรือประมาณ สองจุดเก้า บาท สองจุดแปด บาททำนองนั้นนั่นเองครับ ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับทางตัว Dogecoin จะ sideway ต่อไปหรือเปล่า หรือว่าจะเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้เลย หรือจะ sideway ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกัน เพราะทางตัว Doge ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเงียบเลยแทบจะไม่ได้มีข่าวอะไรอัปเดตออกมานะครับ อีลอน มัสก์จะปัดราคาก็เหมือนชักกระชากได้ไม่สุดด้วยสำหรับช่วงนี้นั่นเองก็ต้องอดใจอดทนกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับสาวกของทางเจ้าตัว Dogecoin ตัวนี้